นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จ สมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันเสาร์แรม 2 ค่ำเดือน 8 ปีมะเส็ง วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า เสียบโชคของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรและทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณและทิศใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้า หินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือดอชดาตบตักทอฐานนบโดทอพุทเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสบรสีสอเสือหอหีบรอจราวอ่างและหอนคูกเลขมงคลวันนี้เลข 7 เลข 3 และเลข 6 หมายเซตวันนี้ ปราดกล่าวไว้ว่า ถ้าเพื่อนของเรากำลังรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง การพูดโกหก ก็อาจเป็นเรื่อง ที่เราต้องกระทำขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ